รู้สึกตื่นเต้นครับวันนี้ครับผม วันนี้ตุ้ยที่ไป เบิ่ง FoRzA ครับผมจองไว้ครับ อย่าไปนะครับผมไปขึ้นรถเมล์ก่อนครับ ขึ้นแล้วครับรถเมล์ สองป้ายครับผมถึงร้านแล้ว นั่งไปเรื่อยครับผม นั่งรถเมล์สองป้ายก็ฮอดลานรถครับครับ อยู่ใกล้บางแคครับผม ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้น บอลเห็นตัวรถอยู่ ลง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  ลงเลยเก็บเลยป้ายครับพี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นหลายเก็บเลยป้ายครับ ลงแล้วครับลงตลาดบางแคครับผม เออเก็บเลยร้านครับ เออน่ะร้านเมื่อกี้ครับร้านเห็นแวบๆลงป้ายรถเมล์ครับผม ตื่นเต้นหลายเนาะคุณแม่บ้านเฮ้อ เก็บเลยป้ายครับผมลงล่ะ อย่าตื่นที่ผ้ายางไปร้านนะครับเด้อ ของอยู่ของกินหลายครับผมก่อนเข้าตลาดทาง บางแคครับ ไปร้านรถครับผม เห็นไหมเนาะบ่เห็นรถอยู่ครับผมรุ่นรุ่นกันอยู่ครับผมสิเห็นรถบ่ เออ ทางร้านโทรบอกว่ามาแล้วพนันนี่นะครับ ใกล้ๆตอนนี้นะครับผมนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวเห็นแล้วครับข้างทางรถไฟฟ้า บางแคครับ นี่ครับร้านรถครับผม รุ่นใจหายแล้วครับผม บ้านเห็นตัวรถอยู่ <laughs> นี่แหละครับร้านผมครับผม ร้านยศเจริญฮอนด้าครับผม สาขาบางแคครับ อุ้ย รุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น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 กันครับโอ้ยตื่นเต้นครับผม อืม ใส่น้อ FoRzA ครับ นี่หลีดกันมีครับผมหลีดกันมีนี่คันนี้บ่ฮึ สุดคุณคันนี้เด้แม่นอยู่บ่นี่ มีคันเดียวอาจสิแม่นครับผมเออ เจ้า FoRzA สอง ปีสองพันยี่สิบสามครับผมปีล่าสุด สีดำครับตัวท็อปครับผม รุ่น รู้สึก ตื่นเต้น เลยบรรยายไม่ถูกครับผมเฮ้ยเออ เติมให้นะครับผมน้ำ ทางร้านนี่เติมน้ำมันให้ห้าลิตรครับ เติมให้ลูกค้าครับผม ขับขี่ปลอดภัยนะครับโอ้
แจ้งให้มารับที่ร้านนะคะ
ให้
ของแถมจะมีเสื้อ มีหมวก Index ไอ
ทางร้านเช็ครถดีๆครับครับนี่ครับมีหลายร้าน
ดีหนึ่งใบแล้วก็กรอบป้ายแล้วก็ล็อกดิสเติมน้ำมันให้ห้าลิตรนะคะ
หลายแล้ว
แล้วก็ขอ
ครับครับโอ
แล้วก็เสื้อ้ยืดคอกลมหนึ่ง
ย
อ๋อนี่เป็นเสื้อยืดเห
ตัว
นี่คือเซลล์สม
รอ
นี่ค่ะ
ครับผม
นี่
เซลล์สาวคนสวยครับ
นี่ของโปรดเลยนะ
อ๋อเออสวยอยู่
นี่เหรอ
ติดต่อได้แล้วครับผม นี่คือของแถมครับผม
เดี๋ยวหนูขออนุญาตรับเงินนะคะสอง
อยากได้รถมาหาเซลล์ส้มนะครับผมนี่
โอ้ของแถมครับหมวกเต็มใบครับผม
นี่เซลล์ส้มครับผมเดี๋ยวผม เดี๋ยวทิ้งเบอร์ให้ครับผม ยศเจริญบางแคครับ เซลล์ส้มบริการดีครับผม สาวสวยน่ารักครับ
อันนี้หนึ่งหมื่นนะ
นับนับนับตังค์อยู่ครับ <laughs> แถมหมวกครับผม อืมไอดีอย่างดีแล้วครับผม
สิบอันนี้ หนึ่งสองสามอันนี้สองพันค่ะ
ได้แล้ว